สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมสวนข้าวโพดของเราข้าวโพดหวานนะครับ ที่เราปลูกไว้เมื่อประมาณ 10 วันที่แล้วนะครับ เราจะมาใส่ปุ๋ยยูเรียกันนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะใช้วิธีการขุดระหว่างต้นนะครับขุดระหว่างต้นเนี่ยครับทุกหลุม เพราะว่ามันเหมือนกับไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ เราก็เลยใช้สูตรนี้เอานะครับ วางปุ๋ยและฝังแดดก็ยังเปรี้ยงๆอยู่นะครับครับ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เนี่ยครับเราก็ใส่ประมาณจุดละ1ช้อนนะครับ ก็ปัญหาของการใส่ปุ๋ยแบบนี้ก็คือมันอาจจะปุ๋ยละอองปุ๋ยอาจจะกระเด็นไปโดนใบนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการราดน้ำนะราดน้ำที่ใบของข้าวโพดนะครับพอใส่แบบนี้เสร็จเราก็จะกลบดินนะครับกลบดิน เพราะว่าถ้าเราไม่กลบดินเนี่ยปุ๋ยมันอาจจะระเหยไป ปุ๋ยยูเรียก็คือเป็นปุ๋ยที่มีในอากาศนะครับเขาเรียกไนโตรเจนนะซึ่งมันจะสามารถระเหยได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกลบดินนะครับกลบดินให้มันอัดไว้ในดินให้มันละลายระเหยเข้าไปในดินผสมดินนะครับนี่แหละคือปัญหาของการทำปุ๋ยยูเรียนะครับถ้าเราไม่กลบเนี่ยก็คือแน่นอนหายไปครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็คือต้องใส่ตอนฝนตกนะครับถ้าฝนตกแล้วก็จะมันก็จะซึมลงไปในดินได้เลยนะแต่เนี่ยมันฝนไม่ตกนะครับเราก็จะต้องทำแบบนี้นะครับกลบให้ครบทุกต้นนะกลบเลยนะครับแล้วก็ปัญหาของเรานะครับที่คลิปที่แล้วที่เราเล่าสู่ฟังก็คือปัญหาของการต้นข้าวโพดไม่เกิดนะครับเกิดไม่สม่ำเสมอเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวเป็นดินเหนียวเนี่ยเวลาเราปลูกอ่ะมันจะไม่สามารถงอกผ่านชั้นดินขึ้นมาได้นะครับอันนี้คือปัญหาที่เราไม่รู้เนาะเรามารู้ทีหลังคือพอมันไม่สามารถงอกผ่านชั้นดินขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันอยู่ใต้ดินแล้วทำให้ต้นไม่สมบูรณ์เราแก้ปัญหาครั้งแรกในคลิปนั้นก็คือไปหยอดเมล็ดใหม่นะครับแต่ก็ยังไม่ดีนะครับไม่ดี คือไม่ดีก็มันก็ยังไม่สามารถที่จะงอกผ่านดินได้อยู่ดี เราแนะนำเลยนะครับ ข้อแนะนำของการ
หยอดปุ๋ยไปได้สักหน่อยนึงฝนตกพอดีเลยครับ
ใช้ปุ๋ยยูเรียสูตรเนี้ย
โชคดีไป
ไม่ใช่ ข้อแนะนำของการปลูกข้าวโพดในพื้นที่ดินเหนียวนะครับ
ต้องมาหยอด เพิ่มมา
ก็คือควรจะต้องเพาะเมล็ด
อันนี้ ยังไม่เสร็จนะ
แล้วเอาไปปลูกให้มันงอกก่อนนะครับเราไปปลูกจะดีกว่านะครับ จะดีกว่ามากๆเลย นี่แหละครับ เป็นความโชคดีของเรานะครับ พอเราทำเสร็จ ได้ประมาณสัก 70% ก็ฝนก็เทลงมานะครับ ก็เลยเป็นการโชคดีของเราไป นะครับ เราก็ไม่ต้องกบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะหยอดกันต่อนะ หยอด ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือ หยอดเสร็จก็จะ ได้ผลผลิตยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ก็หรือถ้าข้อแนะนำอีกอย่างนึงครับสำหรับที่คนที่จะปลูกนะครับ ปลูก โดยหยอดเมล็ดเนี่ย ก็คือปัญหาก็คือ เราควรจะหยอดให้ตื้นนะครับ หยอดให้ตื้น สักประมาณครึ่ง นิ้ว ครึ่งนิ้วก็คือ1 เซนนั่นแหละครับ หยอดพอกบเมล็ดแล้วมันก็จะงอกได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือดินต้องละเอียดนะครับ ให้ดินละเอียดนิดนึง ให้มันเป็นผงนั่นแหละโรยหน้านะ นี่แหละครับ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือเรา เกิดมา 3-4 ต้นเนี่ย เราก็จะถอนไปใส่ มันจะเร็วกว่านะครับ ไม่ต้องมารอให้มันงอก แล้วเสร็จแล้วหลังจากที่เราถอนไปใส่เนี่ย ปัญหาก็คือเราจะต้อง ตัดต้นที่มันเยอะไปออก เราจะเหลือไว้เพียงต้นเดียวนะครับ เราจะเหลือไว้เพียงต้นเดียว เท่านั้น ต้นละฝักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ติดตามชม การปลูกข้าวโพดครั้งแรกของเรานะครับ เราจะสามารถแก้ปัญหาลุล่วงไปได้ไหม แล้วเราจะไปขายที่ไหน นั่นแหละคือปัญหาครับ ถ้าเราไม่รู้ ที่ขายเนี่ย การตลาดของเราก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ ส่วนของเราตอนนี้ก็คือปัญหาก็คงน่าจะเอาไปขายที่ ตลาดเกษตรนะครับ ก็ปลูกไปทั้งหมดมันก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าหลุมนะครับ เท่าที่ คำนวณคร่าวๆนะครับ ก็หมดเมล็ดไป ประมาณเกือบกิโลนะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตาม ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาแต่ของมาหาว่า
<laughs>